ทุกคนในวงการก็รู้ว่าเขาเป็นคนอีโก้มีอัตตาหน่อยหนึ่งแต่ความเป็นอีโก้มีอัตตาของเขาเนี่ยส่วนหนึ่งทำให้เขา ทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังมายาวนานนะ นักข่าวนักข่าวที่วงทีวีจะไปขอสัมภาษณ์โอ้ยผมมาจากช่องนั้นช่องดังช่องไม่ไม่ไม่เกี่ยวช่องไหนก็แล้วแต่ ช่องดังที่สุดก็แล้วแต่ถ้าเขาไม่อนุญาตเขาก็ไม่ให้ออกห้ามออกนะถ่ายรูปผมไม่ให้ออกนะ จุดหนึ่งก็เป็นจุดประสงค์ของเขาที่เขาไม่ต้องการออกภาพให้เฟ้อเกินไป แฟนเพลงที่ฟังเสียงสายันอยากจะเห็นหน้าวงดนตรีเขาไปแสดงที่ไหนใครก็แห่มาซื้อบัตรดูเขาเป็นจุดดีของเขาจุดหนึ่งนะ
อีกอย่างเห็นรู้สึกว่าเขาเป็นคนรัก
นอกจากรูปร่างสูง หน้าตาคมเข้ม เคราแพะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ภายนอกเฉพาะตัวของสายัน จนมีดาราและนักแสดงตลกเลียนแบบบุคลิกภาพ
ไปเอา ปรากฏมีแต่ข้อเขียนผมก็เลยเป็นข้อเขียน
ซึ่งเขายังมีจุดยืนคือไม่ยอมร้องเพลงที่มีเนื้อหาตำหนิผู้หญิง
แล้วมันไม่เคยเอ้ยไม่ต้อง ครูเอา
และสามารถต่อรองกับครูเพลง
แต่ยอดรักเคยเล่น
เพื่อขอ